สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์นกอีกเช่นเคยนะคะ ที่สำนักงานใหญ่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงของของเรานะคะ ลูกค้า วันนี้นกมีรถมานำเสนอลูกค้าผ่อนเบาๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger ค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ เครื่อง สองจุดสอง ซีซี ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ลูกค้ายางของเราก็จะเป็นยางใหม่นะคะ ลูกค้าสี่เส้นเลยค่ะ ส่วนด้านหลังเราก็จะแถมที่ครอบไฟให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ Ranger นะคะ ลูกค้าสวยงามนะคะตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในผู้โดยสารกันเลยค่ะ ด้านในผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสวยค่ะ เบาะหนังทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ ลูกค้า ซี ดี สามารถต่อเชื่อมบลูทูธได้ค่ะ เข้าออกสะดวกสบายค่ะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ ลูกค้า ค่ะ ส่วนเลขไมล์นะคะ ลูกค้า เลขไมล์ของเราอยู่ที่ แปดหมื่น กว่ากิโลค่ะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันเลยนะคะ ลูกค้า หน้าเครื่องของเราเปิดเครื่องขึ้นมาจะเป็นระบบโช้คอัพเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เปิดสะดวกสบายค่ะ เครื่องของเราก็ใหม่ เครื่องใหม่ เครื่องเดิมจากโรงงานเลยค่ะ รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง ปีค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้ของเรานะคะ ลูกค้าราคาที่ สี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อมาหาเราได้ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงเราลดทันทีให้ลูกค้าไปเลย ห้าหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าค่ะ เริ่มต้นผ่อนงวดที่ หกพัน กว่าค่ะ และเดือนนี้เราพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าค่ะ สนใจติดต่อได้ที่นกนะคะ ลูกค้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง แปด แปด หก หก สอง ค่ะ เซลล์นกค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวนกจะพาไปชมรถคันไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ